ครับผมสวัสดีครับผมหลายๆคนก็ถามนะครับว่าเฮ้ยสำนักวิมานอสูรเนี่ยนะครับถ้าเกิดใครจะเดินทางมาหาเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมนะอย่างแรกเลยนะครับคุณเตรียมใจแล้วกันนะครับใจที่ศรัทธานะครับค่าครูที่สำนักวิมานอสูรนะครับที่หลายๆคนนะครับกาเกียนทั้งหลายนะครับที่ด่าผมไว้นะว่าผมเอาเงินนะครับหลอกลวงชาวบ้านนะครับนะมาฟังค่าครูแล้วกันนะครับว่าสำนักวิมานอสูรนะครับใช้ค่าครูอะไรกันบ้างนะครับผมนะเอาเป็นเงินก่อนแล้วกันนะครับเงินตั้งแต่25สตางค์นะครับเป็นต้นไปนะ ถ้าไม่มีไม่ต้องเอาตังค์มาให้กูนะครับผมนะกูช่วยฟรีนะ ข้าวสารนะครับตั้งแต่1เมล็ดเป็นต้นไปนะครับผมนะกูจะเอาไปแจกนะครับคนจนนะครับพระครูที่จะเป็นข้าวสารนะแล้วก็น้ำดื่มนะครับนะใครต้องการที่จะทำน้ำมนต์ต่างๆนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับกูเอาไปแจกคนที่เดือดร้อนได้นะครับแค่นี้เองนะครับสำหรับคนที่ไม่มีนะครับผมนะไม่ต้องเอาอะไรมาเลยนะครับมาแต่ตัวนะครับแต่ขอแค่มีใจศรัทธานะครับในตัวอาจารย์บ้าๆคนนี้นะครับผมนะขอบคุณเกียรติแล้วกันนะครับที่ด่าว่าอะไรต่างๆนะครับมันเป็นแรงผลักดันนะครับให้ผมนะสู้ต่อไปนะครับทำให้ผมเนี่ยนะครับนะทำดีพิสูจน์ตัวเองนะครับผมก็รักษาคนมาประมาณสัก3 ปีกว่าแล้วนะครับผมแล้วลูกศิษย์ลูกหาผมนะครับคนติดตามก็เป็นล้านคนนะถ้าเกิดนะหลอกลวงคนแบบนี้โดนจับไปแล้วนะครับที่หลายคนบอกเฮ้ยนะมีนักข่าวมีตำรวจอะไรเข้ามานะครับ เข้ามานะครับแล้วก็มาตรวจสอบแล้วจริงนะครับว่าผมบริสุทธิ์ใจนะครับผมนะที่ผมเงียบเรื่องแรงต่างนะครับผมนะผมติดกรรมบางอย่างนิดเดียวนะครับแล้วผมก็กำลังจะมารับลูกศิษย์อีกครั้งนะครับผมนะขอเน้นย้ำนะครับผมนะสำนักวิมานอสูรนะครับผมนะช่วยคนทุกชนชั้นนะครับไม่ว่าจะยากดีมีจนนะครับผมนะอย่าเอาเงินมาเป็นใหญ่นะครับเอาใจเป็นใหญ่นะครับผมนะใจแลกใจใจถึงใจใจสื่อใจใจซื้อใจนะครับผมนะ ผมนะครับผมนะไม่อินนะครับกับคนที่มีตังค์นะครับผมนะเพราะทุกคนในสำนักวิมานอสูรนะครับมีคุณค่าและศักดิ์ศรีของความเป็นคนนะครับเหมือนกันเหมือนกันนะครับผมนะไม่ต้องอายนะครับผมนะไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องแรงต่างนะครับผมนะเดือดร้อนเข้ามานะครับแต่ต้องจองคิวหรือไม่ก็โทรหาผมทุกครั้งนะครับเพราะผมไม่ได้อยู่ทุกวันนะเข้าใจตัวผมนะครับผมคืออาจารย์ขุนกวี ศรีสยามนะครับนะพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเชิญชมคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะติดตามนะครับผมนะคลิปเต็มๆนะครับก็ให้ติดตามนะครับใน Facebook นะครับนะ search พิมพ์หาคำว่าชมรมคนเลี้ยงผีนะครับก็จะเจอเพจเพจหนึ่งที่มีสมาชิกยอดติดตามนะครับณตอนนี้ 1,100,000 คนแล้วนะครับผมนะโอเคนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวไว้รอดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะ